ตอนนี้ก็จะเป็นรายการเปิดกรุพระพ่อคลิป special นะครับ คือแบบก็มีคำถามเข้ามาในรายการ
อืม
อยากจะให้พ่อเนี่ยได้แบบ พูดเป็นเรื่องๆไป เราก็จะจัดทำเป็นคลิปสั้นๆขึ้นมาครับ เพื่อแบบว่าให้พ่อเนี่ยอธิบายเป็นเรื่องๆแล้วก็ให้จบไปเป็นคลิปคลิปก็จะไม่ยาวมากนะครับ
อืม
ก็จะพูดเป็นเรื่องๆไป ก็เริ่มจาก วันนี้ครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆสงสัยว่าทำไม หลวงปู่ทวดนวโลหะตอกโค้ดฉอชิงเนี่ยถึงได้มีราคาแพง
อืม คือ ที่หลวงปู่ทวดนวโลหะตอกโค้ดฉอชิงเนี่ยมีราคาแพงเรียกว่าแพงมาก
ครับ อืมอืม
สาเหตุก็เกิดเนื่องจากว่า คนทั้งหลายเนี่ยสาธารณชนเนี่ยอยากได้พระหลวงปู่ทวด
อืมครับ
ไว้สักการะบูชาสักองค์หนึ่ง
ครับ
แพงเท่าไหร่ก็สู้
เพราะว่าศรัทธาหลวงปู่
เพราะอยากได้จริงๆแต่คราวนี้ ทำยังไงล่ะถึงจะได้พระที่แท้
ครับ
ที่ตัวเองมั่นใจ ว่าพระเนี่ยเป็นพระแท้แน่นอน
ครับ
ใช่ไหมก็มาลงที่ว่าอาจจะมาดูว่าพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เนื้อว่านก็ค่อนข้างที่จะดูยาก
อืม
เพราะว่าพระที่ทำตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
2497
ครับ
เหลือปรากฏว่าพ. 2505 เนี่ย ก็มีคนทำเยอะแยะไปหมด
อืม
ความเก่าของพระ 2497 กับพระปลอม ที่ทำมาสัก 2-3 ปีนั้นเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็แยกไม่ออก
ครับ อ๋อมีพระปลอมปนเข้ามาด้วย
มันปลอมด้วย
อืม
มันก็เลยไม่สามารถจะดูได้
ครับ
ว่าเก่าจริงหรือเก่าใหม่
ครับ
ที่จริงมันเก่าทั้งคู่เพราะพระผ่านมา
อืม
เจ้าหนึ่ง องค์แท้ 80 ปี
อืม
องค์ปลอม
ครับ
75 ปี
อ๋อก็เรียกว่าปลอมไล่ๆกันเลย
อย่างเงี้ย พอไม่ไล่กันก็ดูเรื่องความเก่าไม่ได้ไม่เหมือนพระกุ
อืม อืม ครับ
ถ้าพระกุเก่าๆเนี่ยมันพันปี
อ๋อครับ
500 ปีหรือ100 กว่าปีแบบพระสมเด็จโตเนี่ย
ครับ
ยังพอแยกแยะ
อืม
<coughs> เพราะเวลามันแยกให้
ขอแสดงว่าทำพระออกมาเนี่ยแค่ไม่นานก็มีพระปลอมแล้ว
ใช่ไหม ก็ใช่ก็มีแล้ว
อืมครับ
แล้วมันอายุมันไล่เลี่ยกัน
อ๋อก็เลยทำให้ดูยาก
แล้วก็เนื่องจากเนื้อว่านเนี่ย
ครับ
พิมพ์เนี่ยพิมพ์ส่งเนี่ยไม่แน่นอน เพราะเป็นเนื้อว่าน
ครับ
แม่พิมพ์นี้ก็ ไม่ค่อยเป๊ะเหมือนพระที่ปั๊มออกมาเหมือนไม่เหมือนเหรียญไม่เหมือนอะไร
อืม อืมครับ ครับ
พิมพ์ทรงก็ดูไม่ได้
ครับ
นะเนื้อก็ดูไม่ได้
ครับ
คนก็ขาดความมั่นใจไปหมด
อืม
จะหาพระแท้ต้องหาจากคนที่เขาได้มาจริงๆดูที่ประวัติความเป็นมา
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่การสามารถจะพูด หลอกลวงกันได้อีก
อืม
เชื่อไม่น่าเชื่อหรือว่า เชื่อไม่ได้
อืม
ทีนี้คนก็กลับมาดูที่พระเนื้อโลหะ
ครับ
พระเนื้อโลหะเนี่ย นอกจากว่าจะมีความคงทนถาวรแล้ว การปั๊มโลหะหรือการหล่อโลหะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หล่อกันง่ายๆ
อืม
เพราะต้องหลอมโลหะ
อืม
ต้อง ออกแบบแม่พิมพ์ทำหุ่นเทียน
อืมก็เรียกว่ามีวิธีการที่ยุ่งยากกว่า
ทำอะไรต่ออะไร พิธีการยุ่งยากไม่เหมือนพระเนื้อว่านเนื้อดิน
ซับซ้อนกว่า ครับ
ที่มีแม่พิมพ์มาก็เอาว่านหรือว่าเอาดินกดเข้าไป
อ่ะก็ไม่ซับซ้อนเท่า
ไม่รับสอนเต้า
ครับ
ก็ทำให้พระเนื้อโลหะเนี่ยมีคนสนใจ
อืม
อยากได้ครอบครอง
ครับ
มากขึ้น แล้วคราวนี้ ก็มาถึงว่าแล้วทำไมล่ะ ทำไมโลหะปลอมได้ไหม มันก็ปลอมได้อีก
อืม
มันก็ปลอมได้อีกซึ่งคนไม่เชี่ยวชาญหรือ ไม่รู้
อืม
เรื่องของการหลอมโลหะการหล่อโลหะ ก็จะตกเป็นเหยื่อได้อีก
อืมอืมจริงครับ
คราวนี้ ก็กลับวกกลับมาที่ทำไมโค้ดฉอถึงได้แพง เพราะว่า โค้ดฉอเนี่ยมีการตอกโค้ดที่เนื้อโลหะด้วย ซึ่งโค้ดเนี่ย ปลอมไม่ได้เพราะต้องตอก
อืม
ทีหลังหลังจากพระ
อื ม
แล้วเสร็จ
ครับ
โค้ด ต้องมีความคม แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือว่าพระที่ตอกโค้ดฉอเนี่ย เป็นพระที่พระองค์เจ้าเฉลิมพลเนี่ย เอากลับมาจาก วัดช้างให้
ครับ
ไม่ได้ขายต่อ ไม่ได้
อ่า
ไม่ใช่ให้ทางวัดเช่าบูชาหรือคนเช่าบูชา ท่านเอากลับวางเองทั้งหมด
อืมก็คือว่าเฉพาะพิเศษเฉพาะโค้ดฉอชิงเลย
องค์ฉอชิงซึ่งทำก็จำนวนน้อยแค่299องค์
อ่า ครับ อืม299องค์นะครับ
คราวนี้พระพวกนี้ก็ไม่ได้แพร่หลายไปในวงการ
จะอยู่กับใครบ้างเราก็ไม่ทราบแต่จำนวนการสร้างเนี่ย 299
ก็ไม่ทราบ ทั้งน้อยด้วยแล้วก็ ทำยากด้วย
อืมครับ
ก็ประกอบกันสองอย่าง
อืม
คือถ้ามีโค้ดฉอชิงเนี่ย ก็สบายใจได้ว่าเป็นพระแท้แน่นอน
อ๋อครับ
แล้วก็การทำปลอมแปลงก็ทำไม่ได้ เพราะว่าโค้ดเนี่ยออกแบบ แบบค่อนข้างที่จะ เรียกว่า สวยงามรัดกุมอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะ
อืม
ปลอมแปลงได้เป็นเฉพาะตัวพระองค์ท่าน
อืม ครับ
นะ ก็เลยทำให้สิ่งทั้งหลายประกอบกันเนี่ยทำให้คนกล้าที่จะสู้ราคา
อืม อืม
ถึงแม้จะแพงแสนแพงก็มีความมั่นใจว่า พระที่มีโค้ดฉอชิงหรือเฉลิมพลข้างหลังเนี่ย เป็นพระแท้แน่นอน
อืม
ก็ถึงได้มีคำตอบนี้ว่าเพราะว่าเป็นพระแท้
เพราะว่ามีโค้ดฉอชิงกำกับไว้
ใช่